พามาเที่ยวสมุทรปราการ วันนี้จะมาไหว้ศาลหลักเมือง ก่อนเข้าไปมี ร้านขายพวงมาลัยอยู่ข้างนอกนะคะ ได้มาแล้วสวยไหมคะ สวยค่ะ
วันนี้เรามาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำ มาเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือศาลหลักเมืองค่ะ เพราะตามความเชื่อว่าวันเสาร์ 5 เป็นวันที่แข็งวันที่ทรงพลัง เหมาะแก่การปลุกเสกหรือว่าการขอพรนะคะ ก็เลยมา ตรงนี้เป็นลานข้างๆศาล นะคะเป็นสถาปัตยกรรมที่ ผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมจีน ผู้ก่อตั้งก็จะเป็นคนเชื้อสายจีนตั้งแต่ 200 ปีผ่านมาแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่คนสมุทรปราการให้ความเคารพ แล้วก็มาขอพรที่นี่กันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็เนืองแน่นเลยค่ะ ผู้คนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปากน้ำเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยวันนี้ ข้างนอกก็แถวยาวเหยียดเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ที่นี่เป็นภาคกลาง ไม่มีบุญบั้งไฟให้สนุกสนานเหมือนอีสานบ้านเรานะคะ ก็ได้แต่ตะเวนทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดจีนวัดไทยก็ไปได้หมด ในวันปกติการมาขอพรที่นี่นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมา มีให้หมดเลยค่ะ สิ่งที่ไหว้ก็จะมีดอกไม้ ธูป เทียนสีแดง แล้วก็ผลไม้ เชื่อว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เชิญนะคะ แวะเข้ามา ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กัน สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับหอชมเมือง คราวหน้าถ้าได้ขึ้นไปที่หอชมเมืองก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยอีกนะคะ ติดตามไว้เลยค่ะ